สวัสดีค่ะ ช่องป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้ยินดีต้อนรับลูกหลานทุกท่าน ช่องของป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้เป็นช่องชอบตัวเลขชอบวิเคราะห์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ช่องป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะลูกหลาน วันนี้ป้าจะนำเสนอคลิปเกี่ยวกับเลขดับเอ่อสิบหน่วยบนนะคะ รอบนี้จะเป็นคู่หรือเป็นคี่เอ่อฟังคำเตือนของป้าก่อนนะคะคำเตือน ช่องของป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนช่องทางที่ผิดกฎหมายนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะใน อี พี ที่หกของวันเสาร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ ป้าจะนำเสนอเลขดับ รอบนี้นะคะ ดับสิบหน่วยบนคู่คู่นะคะ รอบที่แล้วของเราดับสิบหน่วยบนคี่คี่ก็ผ่านนะคะ เอาละค่ะ เรามาเข้าเรื่องของเรากันนะคะ รอบนี้นะคะ เลขดับสิบหน่วยบนคู่คี่ ขอโทษค่ะ คู่คู่นะคะ รอบนี้คู่คู่ของวันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เลขดับสิบหน่วยบนคู่คู่ สิบบนนะคะ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด หน่วยบนนะคะ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด จับคู่ค่ะ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง หก สอง แปด สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ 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 หก สี่ แปด หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก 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 แปด แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด แปด เลขของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เลขดับสิบหน่วยบนคู่คู่ลูกหลานเห็นเป็นอย่างไร ถ้าชอบก็แคปไว้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่างที่ป้าบอกทุกครั้งเลขมีเข้ามีหลุด ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ อย่างเนี้ยอย่างรอบนี้นะคะของเราดับสิบหน่วยบนคู่คู่ ถ้าลูกหลานได้เลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สองมาเนี่ยลูกหลานก็อย่าไปลงทุนเลยนะคะ เพราะเลขของป้าเนี่ยดับสิบหน่วยบนเนี่ยคู่คู่หรือคี่คี่เนี่ยคือไม่เคยพลาดเลยนะคะ มันจะดับตลอดเลยนะคะ ลูกหลานก็เออเอาเออรับไว้พิจารณาด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอ่ะแล้วเราจะมาพูดกันนะคะว่ารอบต่อไปเนี่ยสิบหน่วยบนของเราเนี่ยก็จะเหลือเอ่อคี่คี่กับคู่คี่นะคะเออเอาละค่ะ ท้ายคลิปแล้วนะคะเอ่อป้าก็อยากให้ลูกหลานทุกท่านอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้ด้วยนะคะ และขอให้ลูกหลานทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงรับโชคลาภในวันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า กันทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จากช่องป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้